สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเกดกวงเส็งนะคะ ออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ และในวันนี้คลิปนี้นะคะ พี่ๆค่ะค่ะที่กำลังมองหารถอีโคคาร์นะคะ แต่เน้นเนี่ยทั้งประหยัดเน้นทั้งโครงสร้างที่กว้างๆของขวางลูกค้าค่ะ ลองดูของคันนี้ของเกดได้เลยนะสำหรับในวันนี้คลิปนี้ค่ะพี่ๆเกดอยู่กับเจ้าตัว Mitsubishi Attrage ค่ะ ได้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว จี แอล เอ็กซ์ นะคะ มาในรุ่นของตัวปี สองพันสิบเจ็ด และที่สำคัญเลยนะ คันนี้รถสวยไมล์น้อยมากๆ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ก็ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ วันนี้นะคะจากราคาหน้าป้าย สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทไม่ต้องเอาไปค่ะ เกดจะโปรโมชั่นพิเศษเลย อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีฟรีดาวน์นะ ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ค่ะ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ค่ะ ทาง Line แอด Official นะคะ จะเป็น แอส ไอ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันเลยดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Attrage นะคะ ตัวเก๋ง สี่ ประตู Eco Car ค่ะ ตัว body ตัวรถนะคะ จะได้เป็นตัวสีดำนะคะ รถสวยสภาพดีเลย กรอบโคมไฟด้านหน้าเนี่ยไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองฝังลึกค่ะ ด้านล่างมาพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกนะคะ ตรงรุ่นคู่หน้าเดิมๆจากโรงงานค่ะ และในส่วนตัวเครื่องยนต์นะคะ ช่วงล่างระบบเกียร์ระบบเบรกต่างๆนะคะ หรือว่าในส่วนตัวแอร์เนี่ยทีมช่างของเกตนะมีการตรวจเช็คให้แล้วค่ะเรียบร้อย รถสวยตรงปกแน่นอนนะคะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุย้อมแมวตัดต่อ ดัดแปลงมาก่อนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร ใช้เชื้อเพลิงเป็นตัวเบนซินนะคะ โครงสร้างรถยนต์ซ้ายขวาคานด้านหน้าไม่มีการเกิดอุบัติเหตุนะ คันนี้มาพร้อมกับตัวระบบเบรกแบบ เอ บี เอส ค่ะ น็อตฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมๆโรงงาน คันนี้ไม่มีการไขใด สติกเกอร์มอกนะคะ ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดเลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านข้างของตัวรถยนต์นะคะ ไม่มีรอยบุบรอยกระแทกรอยเฉี่ยวรอยชนใดๆค่ะ สีเสมอสวยแบบรอบคัน และในส่วนของตัวล้อของเขานะคะ คันนี้ได้เป็นตัวล้อแม็กนะ ตกแต่งมาให้ด้วย เป็นตัวล้อแม็กนะคะ สีดำหน้าปัดเงากันแบบนี้ มาพร้อมกับตัวซีรีส์ยางนะคะ ที่เป็น หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ หนึ่งห้า ค่ะ แม็กสีวงสีเส้นไม่มีคดไม่มีการดุ้งใดๆค่ะ และในส่วนตัวภายในนะคะ คันนี้ภายในจะตกแต่งเป็นตัวภายในโทนสีดำร่องรอยการใช้งานน้อยค่ะ หัวน็อตไม่ไข หัวน็อตไม่ขยับค่ะ รับประกันโครงสร้างรถยนต์นะคะ รับประกันประวัติรถยนต์ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไล่ขึ้นไปด้านบนค่ะ ยางขอบประตูรอยเม็ดอาร์ทุกอย่างชัดเจนเดิมๆจากโรงงานค่ะพี่พี่ขาซีลโซ่ด้านข้างประตูต่างๆ คันนี้ก็ไม่มีการขายใดๆเช่นเดียวกัน และคันนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับตัวภายในที่ตกแต่งเป็นตัวภายในโทนสีดำมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าค่ะ ตัวจอเป็นตัวจอมิตซูเดิมๆโรงงานนะคะ เป็นตัวจอระบบสัมผัสค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะ ดีไซน์เป็นขั้นบันไดกันแบบนี้ ในส่วนตัวพวงมาลัยเป็นตัวทรงสามก้านเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แอร์แบ็กมีมาให้คู่หน้า ราคาลูกค้าวันนี้ราคาสำคัญมาก จากราคาหน้าป้ายเนาะสองหนึ่งเก้า วันนี้ อี พี นี้นะคะ เอาไปแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะ ไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ผ่อนเพียงแค่ประมาณ สามพัน ไปปลาย สี่พัน หน่อยๆเท่านั้นนะ ตลอดสัญญา ใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดที่หน้าโปรไฟล์ได้ หรือยกหูสายตรงมาหาเกดค่ะ ที่ศูนย์หกสาม ห้าศูนย์หก สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ มาลูกค้าขาเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังของตัวรถกันก่อนบ้างดีกว่า ในส่วนของตัวด้านหลังของตัวรถยนต์นะคะ มีพื้นที่เก็บของเก็บสัมภาระกว้างเลย คันนี้ล้างให้แล้วนะคะ ขัดเคลือบสีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่ไขไม่แกะใดๆ ฝาท้ายเป็นตัวฝาท้ายเดิมๆจากโรงงานสำหรับตัวไฟด้านหลังด้านท้ายนะคะ ก็เป็นตัวไฟท้ายเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ สีตัวรถเนี่ยเสมอสวยแบบรอบคันเลยจริงๆนะคะ ขนแมวน้อยมากสำหรับคันสีดำคันนี้ดูแลรักษามาอย่างดีเลย ฝั่งขวามือนะคะ จะมีการติดตั้งพวกสติกเกอร์นะคะ บอกลมยางต่างๆ ไม่มีละอองสีใดพ่นทับนะคะ ไล่ขึ้นไปด้านบนยางขอบประตูหรือว่ารอยเป็นอาร์ตนะคะ ทุกอย่างชัดเจนแบบนี้ เดิมๆจากโรงงานค่ะคุณพี่ขาคันนี้รถสวยสภาพดีมาพร้อมกับตัวระบบไฟฟ้าแบบรอบคันกระจกปรับไฟฟ้าหมดเลยนะคะสี่บานประตูฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้ค่ะ กระจกมองข้างสามารถปรับมุมมองนะคะ เป็นแบบไฟฟ้าและมีตัวพับเก็บไฟฟ้าให้ด้วยเช่นเดียวกัน และวันนี้คลิปนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถเก๋งอีโคคาร์นะคะ ราคาจับต้องได้เนี่ยเกตแนะนำเป็นตัวมิตซู attrage คันนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคาหน้าป้าย สองหนึ่งเก้า เอาไปแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เอกสารชัดเจนเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ใครสนใจยกหูสายตรงมาหาเกตค่ะ ที่ศูนย์สามห้าศูนย์หกสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะคะ ทาง Line แอด Official จะเป็น แอท ไซน์ เค เอส หนึ่งสองสามสี่ อย่าลืมแอดหน้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และก่อนจากกันในคลิปรีวิวนี้นะคะ พี่ๆขาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เกดด้วยค่ะและเป็นกำลังใจนะคะ ให้เกดและก็ทีมงานกวงเส็งค่ะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้เกดขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ